ไม่ส่งค่าปอขอไหนตีลลาเจิงหือในภาษาไทยในข้ออมาเตจอมกันค่าปอขอไหนปอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยในจึงได้สามข้อในข้อถ้าราคาถูกพอได้สามข้อะนะปออยู่ห้า พอไหมปอยอาวห้าพอหรือยังไปป้อห้ายังไม่พอหรอไปปอโยยังไม่พอมั้งไปป้อหน้ำยังไม่เยอะพอยังไม่มากพอนะ,นะครับป้อยอาว่าพอแล้วครับอามป้อการอานต่อนะไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นอันปอสุดยาวออกอันนี้เป็นอันที่ถูกที่สุดแล้วครับปอจังนั้นถ้าอย่างนั้นปอจังไหนถ้าอย่างนี้อําน,นั้นท่าอย่างนี้ปอก็อําเอาไอ้ห้าก็อําเอานะถ้าเกไม่เอาฉันก็ไม่เอาด้วยปอฝนตกกูโคลเรนาถ้าฝนตกเก็บเสื้อผ้าด้วยนะ คูแต่แหงเย่อเสื้อผ้าแห้งแล้วฝนซ้นอำอ่ำโตกนี่แต่ฝนไม่ตกน่ะอ่ำจังกูโคบเก็บเสื้อผ้าไม่ได้ป่อฝนไปมาไปป่ากูโคบไว้เสียก่อนกว่าถ้าฝนไม่มายังไม่เก็บเสื้อผ้าเอาไว้ก่อนดีกว่ายินจมขอบใจถึงผู้เชิญเข้ามาปนเป็นปนแห้ง มากดไลค์กดแชร์กดติดตามมากคอมเมนต์ก็ก็คาใหม่สงค่ามอน,มอน